กลับเข้าสู่รายการไมค์ทองคำครั้งที่ 3 ครับ ผ่านไปแล้ว1ท่านครับ มาถึงผู้แข่งขันคนที่2ครับ เป็นแม่ค้าสาวสู้ชีวิตครับ เธอผ่านความยากลำบากมามากมาย ยามท้อเธอมีบทเพลงลูกทุ่งเป็นเพื่อน ดาอัจฉราพร
ที่น้องดาได้ผ่านเข้ารอบ 60 คนสุดท้ายนะคะน้องดา ตอนประกาศผลน้องดารู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่า ในวันที่รอบออดิชั่นนะคะน้องดารู้ตัวดีว่าตื่นเต้นมากเกินไปจนทำได้ไม่เต็มที่ แล้วก็คิดว่า น่าจะไม่เข้ารอบด้วยซ้ำไป
น้องดาเนี่ย แต่ก็มีปัญหารู้เลยว่า อารมณ์เล่าเรื่องยังไม่ชัด ยังไม่เปิดใจ คือเราต้องมาเล่าให้เขาฟังว่า เพลงกอดฉันก่อนลาเนี่ยมันแบบ กอดฉันก่อนสักครั้งแล้วกลับไปได้ไหม ขอแค่ครั้งเดียวเพื่อจะโยงใยให้เขาอยู่ต่อก็ต้องเล่าบอกเนื้อก่อนและให้เขาเป็นผู้หญิงคนนั้นเพลงมันเล่าตัวตนก็พยายามบอกสิ่งที่ช่วยไปก็คือวางการบ้านให้เขาไปทำการบ้านเพื่อกลับมาให้ครูเทียมให้คะแนนว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันให้ไปเธอไปทำอะไรมาบ้าง
น้องดาผ่านเข้ามารอบ 60 คนแล้วนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องดาด้วยนะคะน้องดาจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ไปพบกับดาอัจฉราพรในบทเพลงกอดฉันก่อนลา
มันยุติธรรมกันดีหรือ มันยุติธรรมกันดีหรือไร กับคนเคยรัก กับคนเคยใคร เธอสิเป็นคนไป ฉันสิจำใจทน คุณค่าฉันคงลดลงใช่ไหม เธอถึงได้ทำเหมือนคนละคน ก่อนเคยบอกรักก่อนเคยปากบน ว่าขาดฉันสักคน เธอคงตรอมใจตาย ก้นกระทะยังไม่ทันำเธอก็เปลี่ยนคำฉันงง ไม่หาย นี่หรือคือลิ้นผู้ชายพูดดีก็ตอนหวังได้ พูดร้ายเมื่อตอนหวังทิ้ง มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ มันยุติธรรมกันดีจริงๆถ้าเธอจะไป ถ้าเธอจะทิ้ง ขอบอกเธอด้วยใจจริง กอดฉันสักที ก่อนลา มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ มันยุติธรรมกันดีจริงๆถ้าเธอจะไป ถ้าเธอจะทิ้ง ขอบอกเธอด้วยใจจริง กอดฉันสักที ก่อนลา ขอบคุณค่ะ
กอดฉันก่อนลานะครับน้องดานะครับสวัสดีครับ มาคุยกับน้องดากันเป็นไงครับหายตื่นเต้นไหม
ค่ะหายตื่นเต้นแล้วค่ะ
ทำหน้าที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เป็นไงครับถามความรู้สึกหน่อยจากในรอบคัดเลือกจนมาถึงรอบ60คนสุดท้าย
วันนี้ รู้สึกว่าทำเต็มที่กว่าวันที่รอบออดิชั่นค่ะ
ครับผม
เพราะว่า เป็นโอกาสที่ดีแล้วที่น้องดาได้เข้ามาถึงรอบ60 คน น้องดาก็ทำเต็มที่และก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ
ครับอ่ะเรามาฟังเสียงของคณะกรรมการกันบ้างเนาะเริ่มกันที่สาวสวยของเรานะครับ สวย for you นะครับคุณสุนารีครับเชิญครับ
แต่ก็ for you นะจ๊ะ
อยู่นะคะ
ค่ะ
ร้องได้เลยชอบ
สวัสดีจ้าน้องดาค่ะคือดาเป็นคนมีต้นทุนทั้งรูปร่าง ต้นทุนเสียงพรสวรรค์หนูมีพร้อมมีครบทุกอย่าง นะคะ พี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนูควรจะดังไปตั้งนานละ แต่บางทีวาสนาของคนจังหวะชีวิต แล้วก็เวลามันยังไม่ถึง หนูอาจจะมาตรงนี้ก็ได้ไมค์ทองคำนี้ก็ได้ นะคะจริงๆแล้วการร้องอารมณ์เพลง บุคลิกลีลาทั้งหมดเนี่ย กำลังดีแล้วสิ่งที่ อยากจะแนะนำเพิ่มเติมเมื่อสักครู่นี้ก็คุยกับครูคือ รอเรือ มันต้องชัดอีกนิดนึงแต่ไม่ต้องชัดมากคือไม่ต้องถึงกับกระดกลิ้นแบบ รักหรืออะไรอย่างเงี้ยคือให้มันชัดขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะมันทื่อกันไปอ่ะมันเหมือนเกือบจะเป็นลอลิง นะคะแค่นั้นเองค่ะชื่นชมนะคะดา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่สุนารีนะครับ ต่อที่ครูสลาครับเชิญครับ
ก็ถือว่า เห็นพัฒนาการชัดเจนมากนะครับ คือดาเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนเรือเวทีไป ในรอบที่มาออดิชั่นน่ะ เห็นได้ชัดว่ายังเคาะสนิมไม่เสร็จอ่ะ <laughs> มันยังฝืดอยู่ แต่พอมารอบนี้นี่ ก็ถือว่ามาเต็มดีนะครับ ครูมองที่การเลือกเพลง โอเค ความน่าสนใจน้อยแน่ เพราะว่าเพลงนี้มาบ่อยมากสำหรับหลายๆคนกอดฉันก่อนลา แต่ว่าด้วยท่วงทำนองด้วยอารมณ์เพลงนี้ส่งให้คนร้องเพลงนี้ได้แสดงออกอย่างเต็มที่ และก็สอดคล้องกับเสียงของดาด้วย และดาเป็นคนร้องเพลงเป็น และเสียงเพราะด้วย เพลงเดียวกันเนี่ย คนอื่นร้องอาจจะ ได้ประมาณหนึ่ง ถ้าดาร้องเมื่อไหร่เหมือนเขาทำให้เพลงเพราะเขาช่วยเพลง เสียงแบบนี้คนแบบนี้เขาเรียกว่าร้องแล้วช่วยเพลง วันนี้ดาทำได้ดี นะครับซ่อมแซมก็อย่างที่พี่สุบอก ควบกล้ำ ไม่ถึงกับผิดแต่ว่ายังไม่พอ รวมไปถึง ความคำสั้นยาวในบางจุด ซึ่งมีนิดเดียว เราอาจจะต้องแกะเพลงละเอียดมากขึ้น ที่มันเป็นแผลนิดหน่อยก็เหมือนว่าดายังเก็บรายละเอียด บางจุด ไม่ค่อยดี วันข้างหน้าถ้าหากมีเลือกเพลงและแกะเพลงให้ละเอียด และเติมความเป็นตัวเองเข้าไป ความเพราะของหนูมีอยู่แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อกันเลยครับกำลังสนุกเลยนะฮะวันนี้5ต้องการ2ครับมาถึงคน
เปลี่ยนคำฉันงง ไม่หาย นี่หรือคือลิ้นผู้ชายพูดดีก็ตอนหวังได้ พูดร้ายเมื่อตอ นหวังทิ้ง มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ มันยุติธรรมกันดีจริงๆถ้าเธอจะไป ถ้าเธอจะทิ้ง ขอบอกเธอด้วยใจจริง กอดฉันสักที ก่อนลา มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ มันยุติธรรมกันดีจริงๆถ้า
กลับเข้าสู่รายการไมค์ทองคำครั้งที่ 3 ครับ ผ่านไปแล้ว1ท่านครับ มาถึงผู้แข่งขันคนที่2ครับ เป็นแม่ค้าสาวสู้ชีวิตครับ เธอผ่านความยากลำบากมามากมาย ยามท้อเธอมีบทเพลงลูกทุ่งเป็นเพื่อน ดาอัจฉราพร
ที่น้องดาได้ผ่านเข้ารอบ 60 คนสุดท้ายนะคะน้องดา ตอนประกาศผลน้องดารู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่า ในวันที่รอบออดิชั่นนะคะน้องดารู้ตัวดีว่าตื่นเต้นมากเกินไปจนทำได้ไม่เต็มที่ แล้วก็คิดว่า น่าจะไม่เข้ารอบด้วยซ้ำไป
น้องดาเนี่ย แต่ก็มีปัญหารู้เลยว่า อารมณ์เล่าเรื่องยังไม่ชัด ยังไม่เปิดใจ คือเราต้องมาเล่าให้เขาฟังว่า เพลงกอดฉันก่อนลาเนี่ยมันแบบ กอดฉันก่อนสักครั้งแล้วกลับไปได้ไหม ขอแค่ครั้งเดียวเพื่อจะโยงใยให้เขาอยู่ต่อก็ต้องเล่าบอกเนื้อก่อนและให้เขาเป็นผู้หญิงคนนั้นเพลงมันเล่าตัวตนก็พยายามบอกสิ่งที่ช่วยไปก็คือวางการบ้านให้เขาไปทำการบ้านเพื่อกลับมาให้ครูเทียมให้คะแนนว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันให้ไปเธอไปทำอะไรมาบ้าง
น้องดาผ่านเข้ามารอบ 60 คนแล้วนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องดาด้วยนะคะน้องดาจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ไปพบกับดาอัจฉราพรในบทเพลงกอดฉันก่อนลา
มันยุติธรรมกันดีหรือ มันยุติธรรมกันดีหรือไร กับคนเคยรัก กับคนเคยใคร เธอสิเป็นคนไป ฉันสิจำใจทน คุณค่าฉันคงลดลงใช่ไหม เธอถึงได้ทำเหมือนคนละคน ก่อนเคยบอกรักก่อนเคยปากบน ว่าขาดฉันสักคน เธอคงตรอมใจตาย ก้นกระทะยังไม่ทันดำเธอก็
ค่ะคือดาเป็นคนมีต้นทุนทั้งรูปร่าง ต้นทุนเสียงพรสวรรค์หนูมีพร้อมมีครบทุกอย่าง นะคะ พี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนูควรจะดังไปตั้งนานละ แต่บางทีวาสนาของคนจังหวะชีวิต แล้วก็เวลามันยังไม่ถึง หนูอาจจะมาตรงนี้ก็ได้ไมค์ทองคำนี้ก็ได้ นะคะจริงๆแล้วการร้องอารมณ์เพลง บุคลิกลีลาทั้งหมดเนี่ย กำลังดีแล้วสิ่งที่ อยากจะแนะนำเพิ่มเติมเมื่อสักครู่นี้ก็คุยกับครูคือ รอเรือ มันต้องชัดอีกนิดนึงแต่ไม่ต้องชัดมากคือไม่ต้องถึงกับกระดกลิ้นแบบ รักหรืออะไรอย่างเงี้ยคือให้มันชัดขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะมันทื่อกันไปอ่ะมันเหมือนเกือบจะเป็นลอลิง นะคะแค่นั้นเองค่ะชื่นชมนะคะดา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่สุนารีนะครับ ต่อกันที่ครูสลาครับเชิญครับ
ก็ถือว่า เห็นพัฒนาการชัดเจนมากนะครับคือดาเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนเรือเวทีไปในรอบที่มาออดิชั่นน่ะเห็นได้ชัดว่ายังเคาะสนิมไม่เสร็จอ่ะ <laughs> มันยังฝืดอยู่แต่พอมารอบนี้นี่ ก็ถือว่ามาเต็มดีนะครับ ครูมองที่การเลือกเพลง โอเคความน่าสนใจน้อยแน่เพราะว่าเพลงนี้มาบ่อยมากสำหรับหลาย
เธอจะไป ถ้าเธอจะทิ้ง ขอบอกเธอด้วยใจจริง กอดฉันสักที ก่อนลา
ขอบคุณค่ะ
กอดฉันก่อนลานะครับน้องดานะครับสวัสดีครับ มาคุยกับน้องดากันเป็นไงครับหายตื่นเต้นไหม
ค่ะหายตื่นเต้นแล้วค่ะ
ทำหน้าที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เป็นไงครับถามความรู้สึกหน่อยจากในรอบคัดเลือกจนมาถึงรอบ60คนสุดท้าย
วันนี้รู้สึกว่าทำเต็มที่กว่าวันที่รอบออดิชั่นค่ะ
ครับผม
เพราะว่า เป็นโอกาสที่ดีแล้วที่น้องดาได้เข้ามาถึงรอบ 60 คน น้องดาก็ทำเต็มที่และก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ
ครับอ่ะเรามาฟังเสียงของคณะกรรมการกันบ้างเนาะเริ่มกันที่สาวสวยของเรานะครับ สวย for you นะครับคุณสุนารีครับเชิญครับ
แต่ก็ for you นะจ๊ะ
อยู่นะคะ
ค่ะ
ร้องได้เลยชอบ
สวัสดีจ้าน้องดา